สวัสดีสมาชิกนะครับ มีกระบะสภาพสวยๆ หายากหนึ่งในพันครับ ตัวนี้เกรดนี้เลยครับ รถสวยจัดครับ เดิมไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ จะทรงมางามๆครับ นี่นะครับ มีฝาครอบแม็กไลเนอร์ยกได้นั่งได้ใส่ของได้นะครับ รถสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ ไม่มีชนไม่ตัดไม่ต่อไม่เคยบรรทุกหนักนะครับ เจ้าของเนี้ยบมากๆครับ ดูแลมาดีครับ จัดทรงลงล้อมายางใหม่นะครับโยโกฮาม่าแม็กสิบแปดนะครับ รถสวยจัดจ้านมากๆนะครับ มีฝาครอบแม็กไลเนอร์ด้วยนะครับ คงบอกเลยว่าสบายๆครับ ตัวนี้หายาก ผมให้เกรดหนึ่งในพันนานๆจะได้เจอสภาพนี้ราคานี้นะครับ สามแสนสองหมื่นห้าพัน นะครับ ใครเครดิตดีจะผ่อนก็ หกถึงเจ็ดพัน โดยประมาณผ่อน หก ปีนะครับ รถอยู่มินบุรีนะครับ บริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ รับประกันท่านได้รถแน่นอนนะครับ รถสวยสภาพนี้ ของแต่งแบบนี้นะครับ งามๆเลยครับ รีบตัดสินใจนะครับ ใครที่หากระบะ สี่ ประตูนะครับ คันนี้สภาพดีเป็นตัวท็อปปี สองพันสิบ นะครับ สามจุดศูนย์ เทอร์โบครับ เป็น Prerunner ตัวแท้นะครับ นี่นะครับ ก็เปิดยกได้นะครับ ใส่ของทุกของ หรือคนจะเข้าไปนั่งก็ได้นะครับ ก็เปรียบเสมือนเป็นหลังคาได้เลยครับ บอกเลยว่าดีงามสภาพนี้นะครับ ยกขึ้นมาก็นั่งได้อยู่ครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ รถสวยสมบูรณ์นะครับ เป็นตัวยกแบบไฟฟ้านะครับใครที่ถูกใจให้รีบตัดสินใจนะครับ จัดทรงมางามๆนะครับ เจ้าของดูแลดีมากๆนะครับ ยางใหม่โยโกฮาม่านะครับ ล้อขนาด สิบแปด ภายในสวยระบบไฟฟ้าทั้งคันนะครับ เป็นตัวท็อปเลยครับ เช็คชมดูได้ครับ ภายในนี้เดิมจากโรงงานนะครับ แล้วก็ไมล์แท้ครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพัน กิโลเมตรนะครับ การันตีไมล์แท้ การันตีไม่มีชนหนักตัดต่อ การันตีการจัดส่งทั่วไทยนะครับสวยหรูกว้างขวางนั่งสบายอะไหล่หาง่ายดูแลสบายครับ เช็คชมดูได้ครับ ราคานี้สภาพนี้ไปเดินตามเต็นท์ใหญ่ๆ โดนหนักกว่านี้แน่นอนนะครับ วันนี้ผมเปิดให้ แต่ก็เช็คมาเรียบร้อยนะครับ กระบะนานๆจะได้มาลงนะครับ ถ้าไม่สวยจริงไม่แจ่มจริงผมไม่ค่อยได้เอามาลงให้นะครับ ฉะนั้นคันนี้นะครับบอกเลยว่าสวยจัดไปเลยครับ คุ้มมากๆนะครับ กับปี สองพันสิบ Prerunner นะครับ ตัวนี้เป็นตัวแท้นะครับ เป็นเกียร์ธรรมดา สามจุดศูนย์ เทอร์โบใช้งานได้สบายๆทนทานดูแลง่าย ภายในก็เป็นระบบไฟฟ้านะครับ ใช้งานได้ทุกจุดไม่มีอะไรต้องเก็บซ่อมนะครับ คันนี้นะครับ รีบตัดสินใจจะส่งให้ท่านทั่วไทยนะครับ ดูเบาะภายในนะครับ ใหม่เอี่ยม ลายไม้สวยๆจากโรงงานเจ้าของดูแลมาดีมากๆนะครับ เซ็นทรัลล็อก แอร์แบ็ก เอ บี เอส ดิสเบรกครับ เรียกว่าครบเครื่องคุ้มค่า แรง ทนทาน ดูแลง่าย อะไหล่ไม่แพง ไปที่ไหนก็ซ่อมได้ อู่ไหนซ่อมไม่ได้ ปิดอู่ไปเลยนะครับ สำหรับ Toyota Vigo เป็นที่รู้กันว่าเป็นกระบะสายพันธุ์แท้สายพันธุ์ถึกทนนะครับ ใช้งานได้คุ้มค่ามากๆ ดูพรมนะครับ ใหม่เอี่ยมเลยครับ เจ้าของดูแลมาดูห้องเครื่องนะครับ งามๆเลยครับ ไม่มีโดน ไม่มีแกะ ไม่มีรื้อครับ ใครที่หาใช้งานนะครับ รีบตัดสินใจนะครับ ไปดูตัวจริงโดนทุกคนนะครับ คันนี้ซื้อได้เลย โดยที่ไม่ต้องดูครับ ผมการันตีทุกจุดให้เรียบร้อยนะครับ จะส่งทั่วไทย ท่านรอเช็ครถทดลองขับที่หน้าบ้านเท่านั้นพอครับ ไม่สะดวกเดินทาง ไม่อยากเดินทางที่สำคัญคือ ดูไม่เป็นเช็คไม่เป็น เราเช็คเราคัดให้เราการันตีให้นะครับ ว่าไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำเรารับประกันโครงสร้างนะครับ ถ้าตรวจสอบพบเจอมีโกหกหมกเม็ดนะครับ หรือกอไม้นะครับ เราซื้อคืนทันทีสองเท่านะครับ การันตีขนาดนี้นะครับ ไม่ต้องเดินทางไปดูให้เสียเวลานะครับ สามจุดศูนย์ ดี โฟร์ ดี นะครับ ตัวนี้สวยสมบูรณ์มากๆครับ ใครที่กำลังหากระบะนะครับ ฝากไว้พิจารณาเช็คชมดูได้ครับ สวยจริง